สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาอยู่เวรค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ จะ พาไปเที่ยวชมโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนวัดเลียบราชบำรุงนะคะ ไปดูกันว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โรงเรียนวัดเลียบราชบำรุงนะคะ โรงเรียนของเราเอง ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของวัดเลียบนะคะ ใครมาวัดเลียบก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะคะ สวย สวยงามค่ะ นี่นะคะ เคราฤาษีนะคะ ปลูกไว้นะคะ ป้องกัน ฝุ่นนะคะ คอยดักจับมลพิษนะคะ เยอะเลย สวยงามนะคะ สวยไหมคะ มุมหนวดเคราฤาษีนะคะ จากมุมนี้เนาะ สวย สวยงาม ไปดูสวนผัก พอเพียงของเรา อุ้ยฝนลงเม็ดอ่ะ อันนี้เป็นแปลง กะเพราแดงแล้วก็ มีแซมหอมไว้ด้วยใช่ไหม ใช่ ต้นหอม กับกะเพราแดงนะคะ อันนี้เป็นสวนกระชาย ว้าวกำลังขึ้นเลย เยอะเลย แปลงนี้สวนผสมเยอะมาก กะเพราเขียวตะลิงปิงน้อยโหน่ง น้อยโหน่งนี่ คล้ายๆน้อยหน่าใช่ไหมอ่ะ ดูก่อน เห็นไหม มีฟ้าทลายโจรด้วย อุ้ยตะลิงปิงแบบว่าใหญ่มาก ลูกใหญ่มากอ่ะ มะนาว ลูกมะนาวอยู่ไหน อันนี้แปลงกระถินนะคะ หอมสวยมาก
เนี่ยดูตะลิงปิงเด็ก
อืม
ลูกใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่มาก นี่แล้วผักบุ้งมันจะแก่แล้วนะนี่
ใช่ ผักบุ้งนี่เก็บไปให้ผอ.รอบนึงแล้วนะ
อืม
เนี่ยมันเริ่มนั่นอีกแล้วเนี่ยจริงๆเก็บไปผัดได้แล้วนะเนี่ย
อันนี้เป็นคนสวยประจำโรงเรียนวัดเลียบนะคะ
จ้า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 สวยค่ะสวย
เดี๋ยวจะพาไปขึ้น YouTube
ค่ะ
สวยน่ารักใจดี
ค่ะ สวยค่ะสวยมากค่ะ
แต่ไม่โสด
โสดค่ะตอนนี้โสด อยู่คนเดียวค่ะวันนี้ อยู่คนเดียวค่ะยังโสดค่ะ
<laughs> เออ
เนี่ยคุณถูเนี่ยไอ้พี่ชอบไอ้ที่มันมีดอกอ่ะมันหวานนะ
ใช่ใช่
กินทั้งดอกมันละอร่อย
กาดหอม
เนี่ยเพนมันปลูกมือขึ้นมากเลยนะ
มันขึ้นง่ายพวกเนี้ย
เอาเหรอ โอ้นี่เดี๋ยวจะได้กินแล้ว
ตัดออกไปถ้าไม่ตัดนี่ เดี๋ยวใบมันจะไม่สวย
อะไร
อันนี้ไอ้นี่
ไอ้เนี่ยไอ้หัวละพา เปียก
โหระพาก็แตกง่าย
แต่เนี่ย ดูสิหัวพาตัวไอ้กะเพราแดงเนี่ย
เผาแดง
โอ้ต่อไปเนี้ยเสียดายนะถ้าโรงเรียนเปิดนะเราไม่ต้องไปซื้อไอ้พวกนี้ได้เนาะ ตอนแรกมันก็ยาวตั้งอย่างนี้พอลมมันแรงๆเนาะ
มันยาวไง
มันยาวไงใช่ เนี่ยเดี๋ยวข้างในนี่มันไอ้นี่
หนุ่มสุดหล่อคนนี้นะคะ เป็นคนดูแลบรรยากาศของโรงเรียนวัดเลียบนะคะ
มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ให้สวยงาม
อุ้ยล้มไปหมดเลยพี่คุณ
ประหนึ่งสวงสวรรค์
ถ้ามันได้เนี่ย
มันจะแก่แล้วไง มันยาวด้วย
มันยาวจัด
ไม่แก่หรอกแต่มันยาว
เออใช่มันยาวมันก็เลยล้ม
แต่มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะ
มัน ไม่แก่แต่ว่ามันยาวแล้วมันก็เลยล้มลมมันแรงไง มันไม่ใช่ลมแรงหมายถึงว่ามันอาจจะ
ผัดน่ากินนะแบบเนี้ย
ผักบุ้ง
อยากจะผัดแบบว่าทั้งต้นเลยอ่ะ ไม่หั่นอ่ะ
แบบยาวๆนั่นเหรอ
ใช่
แล้วก็ยืนสาวกินนะ
สาวกิน
ยืนเก้าอี้สาวนะ
กินกับส้มตำ
ทำไมพี่คุณพูดเป็นอ่ะแบบนี้จริงเหรอ
กินกับส้มตำไง
ที่เขาดึงกินยาวๆนะ
อ้าวจริงๆ
อ้าวเรื่องจริง
อุ้ยอร่อยเปียก อุ้ยเยอะมากเลยดูสิ
เนี่ยได้เยอะนะเนี่ยดูสิ เยอะอยู่โอ้โหได้กำเบลอเลยเห็นไหม
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
20 บาท กำละ10 บาทครึ่งกำ นี่ก็ได้จานนะเนี่ย
ทำไมไม่เก็บขายล่ะเปียก
มันถ้ามันมีเด็กที่เราเปิดมันก็โอเคพี่สุอันนี้มันไม่มีเด็กมีอะไรเราก็ไม่อยาก
เนี่ยผักบุ้งขายได้ไวด้วยนะเพราะว่าผักบุ้งมันขึ้นเร็ว
ไม่มันก็
ถ้ามีเด็กโอ้โหแป๊บเดียว
เด็ดดีๆนะ มันก็จะแตกใหม่ อุ้ยมันเริ่มเหนียวแล้วอะตรงเนี้ย
ตรงฐานมันนะต้องไปหา
เด็ดสูงหน่อยเด็ดสูงหน่อย
มัน
เด็ดสูงสูงมันจะได้ไม่เหนียว
แต่เราเด็ดเตี้ยเพื่อให้มันออกเลยให้มันออกใหม่
ให้มันแตกใหม่ไง เราได้กินนานๆ
ดูดิมันล้มไปหมดเลยตรงกลางอ่ะ
โอ้นึกถึงท้องทุ่งนาเราเลยอ่ะไปเก็บผักบุ้ง
ก็ยังบอกว่าเฮ้ยเหมือนไม่มีเสียงเมื่อกี้ไปพูด
มีความสุขนะ ชอบตรงที่มันไม่มีหญ้า
<laughs> ชอบตรงที่มันไม่มีหญ้า
เพ ราะ หนูเป็นคนกลัวไงกลัวโน่นนี่นั่น นี่
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะแก่
ที่มันจะแก่มันแก่
มาชมบ่อ ปลา ตรงเสาธงปลาเยอะมาก ฝนตกปล่อยๆกลัวฝน ข้าวหน้าโรงเรียน วันหยุด ไปดูซิมีอะไรบ้าง
นี่ของคณะ
ถึงว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ยินเสียงก็ค่ะ
อุ้ยมีละกำด้วย
คณะ เออฮ่องกง
เนี่ย เนี่ยยังใหญ่ไปจุก
เออมาอันที่ดึงมาให้ดู
เอาเห็ดดีกว่า
วันนั้นยังซื้อไปต้มกับขาย
มีพริกกะเหรี่ยงปะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เรียกพี่เป้าเลย กระเทียมหอม
ได้แล้ว ของจากรถกับข้าว เข้าโรงเรียน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนวัดเลียบนะคะ วันนี้สดชื่นมากเลยเพราะว่า มีฝนตก ไปดูมะละกอดีกว่า มะละกอดกมาก ดกมากๆ คลองหน้าโรงเรียนนะคะน้ำใส แลเห็น ขยะนะไม่ใช่ตัวปลาน่าจะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ ยาวไปโน่น ต้นพริกหน้าโรงเรียนพันธุ์อะไรนะ อ้าวสวัสดีค่ะไปไหนมาคะ อ๋อค่ะค่ะ ทักทายผู้ปกครองโอ้โหพริกดกมาก ต้นนี้ดกมากๆ อือหือ ดกมากๆเลย คิดถึงใคร
คิดถึงคุณครูอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube เลย
ทำไม
นี่ไงร้านค้า
โอ้
ร้านผลไม้หน้าวัด
เล็ก เอาผลไม้เยอะๆสิ เอาตอนเยอะๆสิขาคุณครู
แล้วทำไมมาขายวันอาทิตย์เนี่ย
แล้วมันมีของอยู่คุณครูว่าฝนตกหัวเจอ
อุ้ยขายกับข้าวด้วยเหรอ
ของคุณร้านนี้เขาอ่ะขายดีนะ
ขายของใครคะ
ของคุณซิมเขาเนี่ยค่ะของร้าน
เอาเหรอทำผัดอันนี้เหรอ
ทำด้วยอุ๊ย คุณครู
ร้านนี้โปรโมทให้เลยนะคะ
นะคะ เดี๋ยวเขากดอย่างนี้นะคุณครู
ผลไม้
คุณครูเขาไม่กดอย่างนี้
ผลไม้ดี ไม่หรอก
เขากดอย่างนี้
ผลไม้ดี เอาอันนี้ดีกว่า
อร่อยมากเลย
อร่อยทุกอย่างร้านนี้ทำไมมะม่วงลูกเบลเลอร์เลย
ค่ะ นี่ มันหวานกรอบ
พันอะไรอะคะ
เอน้ำดอกไม้มันอร่อยคุณครู คุณครูไม่ส่ง TikTok มาให้มั่งเลยอยากเห็นน้อง
อ๋อ โอเค โอเค
โอ้โหติดตามไม่มีเลย
ช่วงนี้ ไอ้นี่ไง ช่วงนี้เรียนออนไลน์ไง
ติดตามน้องไม่มีเลย
อ๋อ ทำไมไม่ติดตามใน YouTube ล่ะคะ
โอ้โหแล้วโอ้โหเข้าไปใน YouTube อีก
ตอนนี้ก็มาถึงร้านขายไข่ เจ้าเดียวใหญ่ที่สุดหน้าวัดเลียบ จะไปออก YouTube วันนี้แม่ค้าสวย เมื่อกี้นึกว่าเฟิร์นนะนี่
เหรอ เฟิร์นไม่มาวันอาทิตย์ แม่เฟิร์นไม่กล้าใส่หรอก
อ่ะ โชว์ลอตเตอรี่ด้วย ขายลอตเตอรี่ ขายทุกอย่าง ข้าวก็ขาย แมวก็ขาย <laughs> อ่ะ โชว์ร้านผักหน่อย ถ่ายร้านผัก ขออนุญาตถ่ายร้านผักนี่ หน้าวัดเลียบ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มีของเยอะแยะมากมาย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีแต่แม่ค้าหาย <laughs> สวัสดีค่ะ นอนสบายเลย อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
จานหนูไปส่งคุณครู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนูไปเอง
ปิด
หนูจะถ่ายวิว
วิวโอ้ยถ่ายที่บ้านเดี๋ยว จะเปิดเข้าไปใน YouTube นะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ไปเล่นกับแมวมา แมวเต็มโรงเรียนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทษนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมแม่ค้าร้านนี้ใจดีน่ารัก
ใจดีจ้ะใจดีใจดีสำหรับครูด้วยสองคนเอง
สวยด้วย <laughs> จ้า
ครูระวังไข่มานะ
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเข้าไปใน
จ้า
YouTube นะ
จ้า ขอบคุณค่ะ เดินกลับโรงเรียนกัน อ่ะ ให้ดูวิวอาคาร รั้วโรงเรียนวัดเลียบ รั้วกทมสีเขียว
ตรงนี้อีกแล้ว
โอ้โห เด็กๆรออาหารเพียบ เปิดเข้ามาก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ฮัลโหล ชื่ออะไรเราอะชื่ออะไร ชื่ออะไรอะ ทำไมคุยด้วยแล้วไม่คุยหญิงเหรอ ไปละ ตัวทำไมตัวสวยจังเลย ฮะ ตัวทำไมตัวขาวจังเลยอ่ะ ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร อุ้ยอุ้ยกัดกันแล้ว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  กัดกันแล้วกัดกันแล้วเอากัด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 แย่งอะไรไม่มีอะไรให้แย่งเลย เอากัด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 ศึกสังเวียนเอา เรากลัวเธอนะ มากัดเรานะ สบายเปล่า เราไปแล้วนะ เราไปแล้วนะ เพื่อนแมวเราไปแล้วนะ บ๊ายบายเราก่อนเร็ว บ๊ายบายเราก่อนอย่าเพิ่งกัดกัน เร็ว ไปแล้วนะ วันหยุดที่คนสวยของเราก็ยังขยันขันแข็ง น่ารักมาก